สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทาง มัดรวม 5 ลาวเนาะก็คือลาวสตาร์ลาวสตาร์ VIP ลาว VIP ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะคะ ของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ ลาวสตาร์ออก 807 นะคะ807 เด่นที่ 7 มานะคะ ตารางเรามาเนาะแอดมี 70 ตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปที่ตัวกลับเนาะส่วนล่าง 42 นะคะ ตาราง 4 มาเนาะแต่ว่า 42 แอดไม่มีแอดมี 41 นะคะ ก็หลุดไปเนาะVIP นะคะลาว VIP 014 แอดมี 41 นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับเนาะตารางเราก็มานะคะ 41 ส่วนล่าง 50 นะคะ ตาราง 5 มานะคะ แต่ว่า 50 แอดไม่มีเนาะลาวสามัคคีนะคะ 364 64 แอดก็มากลับหัวเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้นะคะ ก็หลุดไปเนาะส่วนล่าง 83 นะคะ เด่นที่ 8 มานะคะ เด่นตารางเนาะอันนี้ก็หลุดไปนะคะ แอดมีแต่ 81 เนาะส่วนลาวสามัคคี V 438 นะคะ 38 ก็หลุดไปนะคะล่าง 40 อันนี้ก็แอดก็หลุดนะคะลาวสตาร์นะคะ 407 0770 มา 2 เด้งนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนล่าง 29 เนาะแอดมี 92 ตัวที่เน้นด้วยนะคะ มาที่ตัวกลับเช่นกันเนาะเด่น9รูด7นะคะ ก็เข้าไป 4 คู่เนาะพี่น้องจ๋าเข้าไป 4 ลาว3 ลาวเนาะก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม มัดรวม 5 ลาวด้วยนะคะสำหรับแนวทางในวันที่ 28 เนาะมาตามต่อกันของวันที่ 1 มีนานะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางมัดรวม 5 ลาวเนาะ มา ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันนะคะ ตารางก็จะมี 1 นะคะ 2 3 0 5 แล้วก็ 8 นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ ดูแอดไม่ได้เขียนแอดไปเขียนวิ่งรูด เด่นที่ 1 กับ 5 เด่นที่ 1 กับ 5 วิ่งรูดที่ 5 เด้อพี่น้องจ๋า มาดู 5 กันนะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ 5 ก็จะมี 51 เนาะ 54 56 58 นะคะ 52 53 จับในตารางได้นะคะ ส่วน1เนาะก็จะมี 10 13 14 แล้วก็ 19 นะคะ ส่วนชุดกันเด้อพี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี 17 32พี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ32 08 แล้วก็ 59 นะคะ กันเบิ้ลไว้เนาะ11 กับ 55 นะคะ ตัวที่เรานำไปวิ่งไปรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะ ว่าจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ๆ FC หรือเปล่านะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ 54 กับ 56 13 19 นะคะ 17 08ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะการเบิ้ลแอดก็ชอบเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าจะหลายตัวไปเนาะ เอาตัวที่ชอบมากๆด้วยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ